พี่น้องครับ มาเบิ่งได้แล้วครับ นี่เห็ดระโงก ออกเหลืองๆ งามๆ เลยครับ กำลังขึ้นครับเด้อพี่น้อง ภูนาไข่ครับ ไข่หนึ่งครับ อยู่ในบริเวณเดียวกันนี่นะครับ กำลังขึ้น สองไข่นะครับ
เอ้ย มันกำลังสอดมึงไง
กำลังสอดครับ แม่เก็บแม่ เก็บเลย เก็บเลย
มึงในสมางามแท้
คุณบ่แม่นอันปิ๊กเอิ้นขึ้นไปถ่ายบ่ซี่หาน
ครับ
งามงามฮะ เป็ด
นะครับ เอา เห็ดระโงกครับ กำลังขึ้นครับ โอเค เห็ดระโงกครับพี่น้อง สองดอกสวยๆ ได้เก็บไหมครับ นี่ได้เย็นเก็บครับ สองดอก มีแต่ดอกงามๆ ครับ นี่ครับ เซียนเห็ดด้วยครับ นี่ครับ <laughs> เซียนเห็ด
ไม่ได้เป็นหมู่เด็กไปแข็งเนาะ นี่
ครับ
แต่มางามแท้
งามงามงาม เห็ดระโงกกำลังออกครับพี่น้อง
เห็ดระโงกพวมออก แต่สะออนออนซ่อนแท้ บุญตา บุญตา
เอ้ย พี่น้องเอ้ย
ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ
โอ้โห สุดยอด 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 เอา เก็บ เก็บ เก็บ
คนสิมาพ้อ
โอ้ จานซ้อนข้างบ้านเลยไหม โอ้ย แม่อีพ่อข่อยเลย เอ้ย สุดยอด สุดยอด สุดยอด
เป็นตาสอนอันซ้อนแท้
ครับ โอ้โห ภูวัดป่าภูนาไข่นะครับเด้อ เห็ดระโงกออกแล้วครับพี่น้อง มีตัวหน่วยไข่งามๆ เลยครับพี่น้อง
กำลังแกงแซ่บๆ
เออ สุดยอด สุดยอด สุดยอด
บุญ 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 บุญ
โอ้
บุญมาพ้อ
13 ดอก
กับ 13 ดอกครับพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ โอ้โห โห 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 โห
ดอกน้อย ไข่มันก็ยังยัง
เอาหมายไว้ก็ได้ มื้อหลังเฮาจังมาเบิ่ง เอ้ย พี่น้อง
13 ดอก โอ้ ดอกนี่
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
เก็บเอาหั่นใส่กระตา
เอ้ย ยังดอกแล้ว
สองดอก สามดอก
สามดอก
สี่ดอก ห้าดอก
นี่แต่ดอกงาม
หกดอก เจ็ดดอก
ครับ
แปดดอก เก้าดอก 10 ดอก 11 ดอก
11
12
13 ดอกครับพี่น้อง
13 ดอกค่ะ เบิ่งแน่
ได้แกงหนึ่งพอดีเลยครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย สุดยอดเลย